สวัสดีจ้าพี่น้อง อันค่ำค่ำโลดบ่มีฝนจ้าพี่น้อง อั่น แดดก็บ่แดดดอก อั่น เป็นท้องฟ้าแจ่มใส นั่ง อั่น ออกมานั่งเล่น อั่น เก้าอี้นั่งเล่นอยู่ร่มตะกบพี้ล่ะจ้า อากาศดีดีพี่น้อง โอ้ แต่ว่าก็หั้นยังมียุงอยู่ดอก เพราะว่า อั่น มันเป็นหน้าฝนเนาะจ้าเนาะ ยุงก็เป็นยุงลายเด้อ นั่งโดนบ่ได้เดะจ้า จั่งว่าก็เลยว่า โอ๊ย คือเป็นตานั่งดีแท้ยามมื้อแลงมาจ้า เอ้า ลูกว่ามัน ลูกว่าไป อั่น ถนนคนเดินว่าซั้น <laughs> ที่แรกว่าสิบ่ไปนำจ้า คันซั้นยายไปจักคราวก่อนเด้อจ้าเด้อ ลูกว่าไปถนนคนเดินก่อนว่าซั้น
กางเกงยีนใหม่ๆ ปกติขายร้อยเก้าเก้าลดเหลือร้อยแปดสิบบาท เดินเข้ามาเลือกเลยครับ กางเกงยีนใหม่ๆ ปกติขายร้อยเก้าเก้าลด
สะออน สะออนร้านค้าก็สะออนจ้า แต่ว่าก็สะออนแนวหนึ่งคือ คือความสะอาดแหมจ้า สะอาดสะอ้านเป็นตาย่างตาย่างแหม อั่น บ่ว่าถ่ายแต่ขาคนให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งความสะอาด ขนาดฝนตกเดะ ขนาดฝนตกยังบ่จื้นบ่จือ โอ้ เทศบาลเขาเจ้ารักษาความสะอาดได้ดีอีหลีจ้าเด้อพี่น้องเด้อ เป็นตาย่างขนาดเลย น้องย่างออกมา อั่น ถนนคนเดินแล้วจ้าล่ะ อั่น หม้องนี้ถนนคนเดินเดะนี่ โอ๊ย ดีแต่ว่าฝนบ่ตกเนาะจ้าเนาะ ย้านลูกหลานบ่ได้ขายของจ้า หม้องนี้ก็สะอาดสะอ้านคือกันจ้าพี่น้อง แล้วเป็นตาย่างตาย่าง โอ๊ย ดีใจนำลูกนำหลานผู้มาขายของจ้า เบิ่งแหน่ล่ะ เสื้อผ้าหน้าแพร จิ้งหรีดทอด จิ้งหรีดทอดจ้า เลี้ยงกับหมี่ทอดกับหมี่เลย จั่งซี้แหละ ใหม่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 เลยแหล้ว หอมห่วยห่วยจ้าพี่น้อง อั่น แล้วแลงแล้วงายแล้วก็เข้านอนแล้ว ยาย อั่น เฒ่าแล้วพี่น้อง ลูกเต้าหลานเหลน อั่น เมี้ยนพาข้าวบ่ทันแล้วดอก เหงานอนมอกมอกเข้าแล้ว จ้าพี่น้อง อั่น ไปย่างถนนคนเดินก็ โอ๊ย พี่น้องเอ้ย อั่น ไปเห็น อั่น ลูกเต้าหลานเหลน อั่น ทำมาหากินแหมพี่น้อง มีแต่วัยความ อั่น ความรู้จักหา ความรู้จักหลมแข้งหา หลมแข้งหาหลมขาสอด อั่น โบราณเพิ่นเว้าเนาะจ้าเนาะ บ่งอมืองอ อั่น เท้า บ่ อั่น บ่แม่นว่า อั่น อิหยังเกาะโบราณว่า อั่น อั่น อย่าอายทำกิน อย่าหมิ่นเงินน้อย อย่าคอยวาสนาเพิ่นว่า อั่นเงินบ่อยู่ไกลดอกพี่น้อง บ่ได้อยู่เมืองนอกเมืองนา ย่างอยู่เมืองไทยเรา อยู่นำคะ อยู่นำถนนหนทางบ่จักอึดจักอยากเงิน ว่าแต่ว่าเรามี มีแนวแลกเอาบ่เท่านั้นล่ะ จ้าพี่น้อง แต่ก่อนยายก็เคยเป็นแม่ค้าคือกัน แม่ค้าน้อยแม่ค้าใหญ่ หาจนเฒ่า หาจน จนหาบ่ได้พู้นล่ะ จ้าพี่น้อง เพียงแต่ว่าเรา อั่น บ่รู้จักหา บ่รู้จัก อั่น อั่นแนวใดมันสิพาร่ำพารวย เราบ่มีทุนบ่มีสมอง ก็เลยเป็น อือ บ่ร่ำบ่รวยเนาะจ้าเนาะพี่น้องเนาะ จ้าพี่น้องก็ช่างมันเถาะ ว่าแต่รู้จักทำมาหากินบ่ได้ลักมกจกห่อเพิ่นเนาะจ้าเนาะ จ้าก็ดีใจหลายเห็นลูกหลาน อั่น ฝนบ่ตกพี่น้องก็เลยดีใจนำ ไปเห็นแล้ว อั่น เออ ลูกเต้าหลานเหลนหอบ ลูกจูงหลาน อั่น พากันรู้จักค้าจักขาย ไปนำพ่อนำแม่น้อยน้อยตะหลอตะแหล บ่แม่น บ่แม่น บ่แม่นว่าบ่ดีเด้อพี่น้อง มันรู้จัก มันเรียนรู้พี่น้อง มันเรียนรู้ เด็กเด็ก เด็กเล็กเด็กน้อย อั่น ถ้ามันได้เงินซุมื้อแล้วมันย้าน มันรู้จัก มันรู้จักทำมาหากิน จ้า ดีหลายจ้า ดีหลาย จ้าพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะจ้าเนาะ มื้อหน้าพ้อกันใหม่เด้อ ขอบบุญขอบคุณหลายหลายสำหรับผู้ อั่น ให้กำลังใจคือเก่าหั้นล่ะจ้า ดีใจจ้า ดีใจ บ่ลืมบุญลืมคุณเด้อจ้าเด้อ ขอบบุญขอบคุณหลายหลาย มื้อหน้าพ้อกันใหม่เด้อจ้าเด้อ สำหรับมื้อนี้ก็ร่ำรวยร่ำรวยซุผู้ซุคนเด้อ โชคดีสวัสดีจ้า